สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดนะกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะ ก็จะขอเรียนให้สมาชิกทุกๆท่านทราบนะครับว่าอืมเนื่องจากฮานอย มันมันมัน ทำปกติก็ทำให้วันละห้าฮานอยนะครับวันละห้าคลิปนะ คราวนี้ก็จะลดเหลือลงวันละคลิปนะ แต่ก็จะจะบอกในกลุ่มไลน์อยู่เหมือนเดิมนะครับอืมทุกหน่อยนะอยู่เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะครับ ทุกหน่อยนะครับ มันมัน มันเสียมากกว่าได้อะเลยไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะครับไม่อยากจะให้สมาชิกเสียเงินนะ แนะนำให้ไปจัดหุ้นนอกดีกว่านะหุ้นต่างประเทศนะอืมนี่เคยดาวโจนส์ลาวพัฒนาลาวสตาร์อะไรพวกนี้นะอืมสำหรับหุ้นไทยกับพวกฮานอยนี่ไม่แนะนำให้จัดนะเพราะว่ามันมันมันเสียมากกว่าได้นะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็ พยายามปรับตัวใหม่นะครับคิดใหม่ทำใหม่นะครับ อันไหนที่เคย ไม่เคยได้เลยก็ตัดมันทิ้งไปเลยเพราะเรามีทางเลือกตั้งเยอะแยะนะครับประมาณนี้นะ วันนี้ก็ก็จะลดลงเหลือฮานอยเดียวนะครับฮานอยเดียว อ่าแต่ถ้าใครอยากจะได้ทุกฮานอยจริงๆก็เข้าไปในกลุ่มไลน์นะเข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับ เสียสมาชิกครั้งแรกก็ ร้อยบาทนะครับร้อยบาท เดือนต่อไป เดือนต่อไปตลอดชีพอ่ะ ถ้าได้แล้วค่อยให้ถ้าได้แล้วค่อยเป็นค่าน้ำค่าไฟอาจารย์ประมาณนี้นะครับอืมถ้าไม่ได้ก็ ก็ไม่ต้องให้นะครับอืมสบายสบายว่างั้นเถอะนะ ไลน์ก็ใกล้จะเต็มแล้วต้องเป็นพันพันคนแล้วประมาณนี้นะครับ ครับแอดเข้ามาหรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่มีไลน์ไม่มีอะไรก็โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาถามเลยนะ ว่าฮานอยรอบนี้เลขอะไรเด่นอาจารย์อะไรเงี้ยก็จะบอกเด่นไปนะครับเอาไปรูดไปวิ่งเอานะครับประมาณนี้นะขอเรียนให้สมาชิกทราบนะครับใครปรับตัวยังไม่ได้ก็ดูดูไปก่อนก็แล้วกันนะครับดูดูไปก่อนนะ ก็คือจะพยายามทำให้มันคลิปที่ทำมาลงเนี่ยจะพยายามให้ได้มากที่สุดนะครับหมายความว่าให้มันเข้ามากกว่าที่สุดนะครับประมาณนี้นะคือจะคัดเอาเฉพาะคลิปหัวกะทิมาลงใน YouTube ฟังกันเถอะนะ ฝากกดแนะนำกดติดตามกดอะไรให้สมาชิกท่านอื่นเข้ามาดูเยอะๆด้วยนะครับอาจารย์ถึงจะอยู่ได้ครับประมาณนี้ครับ ครับโอเคดูไปก่อนเดี๋ยวก็จะนั้นไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับครับมาดูครับฮานอยปกตินะ จะเอาเฉพาะเนื้อเนื้อเลยคราวนี้อ่าเนื้อเนื้อเลยอืมเป็นไงเป็นกันนะครับหุ้นที่ลงไปก็นิเคอิเช้าบ่ายแล้วก็ หุ้นไทยเย็นนะครับแล้วก็ดาวโจนส์แล้วก็ลาวพัฒนาลาวสตาร์ เท่านั้นนะครับนอกนั้นก็โละทิ้งหมดอ่าประมาณนี้นะครับ ครับ แต่ถ้าใครอยากได้จริงๆก็แอดไลน์ไปนะครับ ไลน์จะอยู่ข้างล่างคลิปนะให้กดขึ้นมาดูนะครับจะมีไลน์มีเบอร์โทรด้วยถ้าเกิดใครไม่อยากจะ รับไลน์รับอะไรก็โทรศัพท์มาถามเลยก็ได้มันค่อยไวดีมันจะได้ไม่ต้องไลน์จะได้ไม่ต้องเต็มไม่ได้ไม่ต้องนั้นโทรศัพท์มาถามเลขเด่น มันก็จะบอกเลขเด่นไปนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคนะ คลิปนี้อธิบายนานหน่อยเพราะมันเป็นการแรกๆนะครับฮานอยปกติศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งนะศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ เอาเนื้อเนื้อเลยอันนี้ศูนย์กับหนึ่ง มันทำไมถึง นะ มันมันมันสีมันขึ้นไม่อยากให้มันขึ้นเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สองครับ มันสีมาทำไมเนาะหาวิธีแก้ไขยังไม่เป็น เอาอันนี้มาทำไมตรงนี้ล่ะ มาอยู่ทางนี้ ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งสอง ศูนย์สาม หนึ่งสาม เอาสีขึ้นมาอีกศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์หก หนึ่งหก สีเขียวมาทำไมเล่าไม่ให้มา ไม่ บอกยากแต่เดี๋ยวนี้ บอกว่าบ่ให้มาบ่ให้มายังดื้ออีก อ่ะเรามาดูตัวเน้นนะครับคราวนี้นะ เน้นที่สองกับสามเลยนะครับสองกับสามนะ เน้นนะครับ สองนะครับศูนย์สองหนึ่งสองนะ กับศูนย์สามหนึ่งสามนะครับ ตอนนั้นเป็นตัวรองนะครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนชอบให้นำไปใช้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอครับ อืม โอเคครับอ่าจดเอาเลยคราวนี้ โอเคนะตามนี้นะครับศูนย์สองเน้นที่ศูนย์สองหนึ่งสองนะครับ ก็ศูนย์สามหนึ่งสามนะครับอืม ส่วนชุดวินก็สองสามสี่ห้าหกนะครับอืมครับ ก็คงจะได้เงินบ่อยราคานี้เพราะว่าอาจารย์ คิดว่าเจอสูตรดีแล้วล่ะประมาณนี้ อืม ดีนะ ถ้ามันไม่เป๋ <laughs> ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับว่าจดทันไหมจดทันไหมคลิปนี้จะยาวหน่อยก็ชี้แจงเยอะอืมงานนี้นะครับ เหนื่อยแต่ละวันเหนื่อยมากก็เลย มันเครียดมันเครียดทำแบบสบายๆดีกว่า เน้นที่ได้เงินเยอะๆเน้นที่เข้าเยอะๆดีกว่าเน้นที่เลขเข้าเดินดีๆดีกว่าไม่ใช่ว่าคลิปเยอะแต่ไม่เข้าสักคลิปอะไรเงี้ยมันก็เครียด เวลาเลขไม่เข้าแต่ละทีนี่โอ้เครียดมากๆเลยครับ โอเคนะตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะตอนนี้ก็มีตามนี้ครับ ครับ